สวัสดีครับ คลิปนี้ พามาดูบ่อกบนะครับ แต่ว่าไม่ได้จะมา บอกวิธีเลี้ยงกบนะฮะ วันนี้จะเอากบมาทำกับข้าวนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ ทำงานไม่ค่อยได้หยุดนะครับ แล้วก็ พอดีว่ามี ส้มมะยมนะฮะ กำลังเป็นลูกนะฮะต้นนี้ลูกนิดหน่อยนะฮะแต่อีกต้นหนึ่งเยอะนะฮะ ต้นนี้นะครับมะยมดกดีนะครับ เดี๋ยวเราก็เอามะยม ไปต้มกับกบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ มีส่วนผสมก็ ง่ายๆนะครับ มีกบนะครับ นี่กบประมาณ2ตัวนะฮะ หอมกระเทียมแล้วก็ขมิ้นนะฮะมีตะไคร้2ต้นนะฮะ หั่นตัดเป็นท่อนแล้วบุให้แตกนะครับมะยมนี่ประมาณ ขีดครึ่งนะครับ แล้วก็มี พริกชี้ฟ้านะฮะบุให้แตกนะครับ อันนี้มะยมเนี่ยเราเอามาบุก่อนนะครับนี่บุประมาณนี้นะฮะ บุให้แตกนะครับ แล้วก็ ส่วนผสมอื่นก็มีเครื่องปรุงรสนะฮะพวกเกลืออะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวก็เราไปลงมือทำกันเลยครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ใส่เครื่องไอ้ส่วนผสมไปก่อนนะครับ ไปต้มก่อน อันนี้เดี๋ยวเราต้มให้ น้ำมะยมมันออกมาก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวให้น้ำเดือดนิดนึงแล้วก็เราค่อย ใส่กบลงไปนะครับ มะยมถ้าเปรี้ยวเกินก็ตักขึ้นได้นะฮะ สามารถตักขึ้นได้ นี้ผมทำกินสัก1ถ้วยเล็กๆ นี่ครับก็ใส่กบลงไปต้มเลยนะครับ น้ำพอคลุกคลิกนะฮะมือเดียวจบ เอาละครับตอนนี้ก็เดือดได้ที่แล้วนะครับ เนื้อกบมันสุกง่ายนะครับ ทีนี้เราก็ปรุงรสนะฮะ ใช้เกลือนะฮะ1ช้อนชาประมาณนี้นะฮะ นิดหนึ่ง ชิมรสก่อน โอเคเลยครับใส่เกลือลงไปนิดเดียว รสชาติมาเลยความเปรี้ยวได้แล้วนะครับทีนี้ก็ ขอตัดหวานนิดนึงด้วยน้ำตาลทรายนะครับ นิดเดียวไม่เยอะ แล้วก็จะเพิ่มสีสันนะฮะ โดยใช้ พริกชี้ฟ้าแดงลงไปนิดหน่อยนะครับ โอเค แค่นี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทำง่ายๆนะครับ ต้มกบ กับมะยมนะครับก็เสร็จนะครับปิดไฟได้เลย ก็เสร็จเรียบร้อย หน้าตาก็จะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวลองชิมกันดูนะฮะ กำลังดีเลยครับ เปรี้ยว พอเหมาะนะฮะ แล้วก็มีกลิ่นหอมของ พริกชี้ฟ้านิดหน่อยนะหอมแต่มันจะไม่เผ็ดนะครับ ก็เป็นเมนู ที่ทำไม่ยากนะครับลองไปทำกันดูนะครับหากบได้ช่วงนี้มะยม ออกลูกพอดีนะครับ ก็โอเคคลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ